สวัสดีครับ นี่คือ รายการ ภาษาใต้ฉบับชาวบ้านครับ นี่ลูกอะไรครับ ลูกอันนี้ วันก่อนผมเรียนให้ทราบแล้วว่า ชาวปากใต้เรียกว่าลูก ชุมโพ ชุมโพ แต่วันนี้ มาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เขาจะเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า ยามู ยามู หรือย่าหมู ยามู ยามู ก็จะได้ทั้งสองเสียงครับ ยามู หรือยามู วันนี้ ภาษาใต้ฉบับชาวบ้านขอเสนอคำว่า ยามู ยามู เขียนอย่างนี้ครับ ยอยักษ์ สระอา วรรณยุกต์เอกกำกับ อ่านว่า ย่า หอหีบ มอม้า สระอู อ่านว่า หมู รวมกันก็จะอ่านว่า ย่าหมู ย่าหมู คำว่า ย่าหมู ย่าหมู หมายถึง ลูกอันนี้ครับ คือ ลูกฝรั่ง ครับ ดังในประโยคที่ว่า โลกอันนี้ คนภาคใต้เรียกว่า ชุมโพ หรือ ยาหมู โลกอันนี้ คนภาคใต้เรียกว่า โลก ชุมโพ หรือ ยาหมู ครับ หมายความว่า ลูกอันนี้ ชาวปากใต้เรียกว่าลูก ชมพู่หรือย่าหมูคือ ลูกฝรั่งนั่นเอง หรือในประโยคที่ว่า นี่คือ ลูก ย่าหมู ของ อาจารย์ในมอ นี่คือลูก ยามู ของอาจารย์ในมอ หมายถึงว่านี่คือลูกฝรั่งของอาจารย์ใน มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ครับ คำว่า ยามู ยามู หรือ จุมโพ หมายถึงฝรั่งครับ ยามู ยามู หรือจุมโพ หมายถึงฝรั่งครับ แต่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เขาก็จะเรียกว่า ยามู ยามู ครับ ถ้าท่านชอบ ก็กรุณากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ